สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ 21 ธันวาคม 2564 มานำเสนอครับ ทำไมจึงมีพระสามนิ้ว จำเรื่องพระแครอทกันได้ไหม ไม่ได้หมายถึงไพรวัลย์ที่บรรลุเป็นเสี่ยไพรวัลย์ขึ้นสวรรค์ขั้นโลกี เสวยสุขบรมกามไปเรียบร้อยแล้วคนนั้นหรอก แต่ผมหมายถึงแครอท ปัญญาศรีสัน บุรุษโล้นผู้เอาผ้าเหลืองพันกายหนึ่งในขบวนการสามนิ้วล้มเจ้า ที่เรียกตัวเองเป็นพระสงฆ์ ต้องคดีอาญาแล้วหนีออกนอกประเทศ ไปขอลี้ภัยอยู่เยอรมนีตอนนี้คนนั้น เมื่อวาน มีคนนำโพสต์ล่าสุดของเขามาลงเฟซ ก่อนคุยอะไรกันผมอยากให้อ่านที่แครอทปัญญาเขาโพสต์ก่อนพระปัญญาศรีสัน สุขภัณฑ์นั่งยองแบบใช้ฟลัชวาล์วชนิดไร้คอห่าน ปุ่มฟลัชเรียบหรูน่าใช้ ขอบกระเบื้องเป็นสแตนเลสอย่างหนา หากมองอย่างถี่ถ้วนก็จะเห็นว่าในห้องน้ำนี้ไม่มีแปรงล้างทำความสะอาดสุขภัณฑ์ ไม่มีช่องใส่กระดาษชำระ ไม่มีถังน้ำสายฉีดชำระ ไม่มีถังขยะเศษบุหรี่ที่พื้นที่ค่ายจัดคนทำความสะอาดวันละ2รอบแต่ละรอบห่างกัน12ชั่วโมง แม้โดยส่วนมากทุกคนจะขับถ่ายทุกวันแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะขับถ่ายลงท่อได้อย่างแม่นยำบางคนก็รีบจัดลืมกดฟลัชและบางครั้งของขับถ่ายซึ่งมีน้ำมากเมื่อถูกแรงขับจากกำลังภายในก็แตกกระจายกระสานซ่านเซ็นติดเกลอะกรังตามฝาผนัง ทำให้สะท้อนถึงชะตากรรมที่ยากลำบากในต่างแดน ทำไมอาตมารู้ละเอียด ก็อาตมาคือคนที่ค่ายมอบหมายให้ทำความสะอาดห้องน้ำไงล่ะ2รอบต่อวัน7วันต่อสัปดาห์ อุปกรณ์ทำความสะอาดนั้นทางค่ายจัดให้ตามมีตามเกิด ดีที่อาตมาไปหาซื้อถุงมือล้างจานมาได้หนาแล้วก็ยาวครึ่งศอก ส่วนหน้ากากและเอี้ยม PVC กันสารเคมีก็ต้องออกแรงไฟท์ถึงได้มาใช้เว็บไซต์ BBC ไทยรายงานไว้ว่าพระปัญญาได้สถานะผู้ลี้ภัยมาตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม 2564 ซึ่งในกรณีของเขาทางการเยอรมนีอนุญาตให้พำนักอยู่ในประเทศได้3ปี พร้อมกับให้ค่าใช้จ่ายรายเดือน 444 ยูโรประมาณ 16,700 บาท ไม่รวมค่าเช่าอีก260 ยูโร ประมาณ 9,700 บาท นอกจากนี้ยังออกเงินค่าประกันสุขภาพและค่าเรียนภาษาเยอรมันให้ด้วย พระปัญญาเล่าถึงตอนอยู่ในค่ายลี้ภัยว่าต้องทำงานหนักแลกข้าว3มื้อ ชีวิตนับตั้งแต่ก้าวออกจากแผ่นดินไทย บาตรที่นำติดตัวมาด้วยใช้งานนับครั้งได้เพราะอาหารไม่ต้องบิณฑบาต แต่ต้องต่อแถวรอรับอาหารเหมือนกับคนอื่นๆในค่ายผู้ลี้ภัย บางครั้งก็มีวิวาทะกันบ้างเวลาถูกแซงคิว โดยเฉพาะในช่วงที่สภาพอากาศหนาวเย็น แต่ก็มีญาติโยมที่เดินทางนำอาหารมาใส่บาตรถึงหน้าค่ายผู้ลี้ภัย 4-5 ครั้ง ส่วนสถานะใหม่ที่ได้มาแล้วอย่างแน่นอนคือ ผู้ลี้ภัยการเมืองในเยอรมนี แต่สถานะความเป็นภิกษุก็ยังสมบูรณ์แม้จะไม่มีสังกัดหรือวัดอยู่ ก่อนหน้านี้ได้รับเงินค่าใช้จ่ายจากรัฐบาลเดือนละประมาณ 300 ยูโรเศษ ประมาณ 11,200 บาท เพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัวจากตอนที่อยู่ในค่ายแรกรับซึ่งได้ที่ 116 ยูโรต่อเดือน ประมาณ 4,350 บาท อย่างไรก็ตาม ได้มีกลุ่ม3นิ้วที่ติดตามชีวิตผู้ลี้ภัยของพระปัญญา มองว่าพระนั้นโชคดีที่ยังได้เงินและได้ลี้ภัย ไม่ต้องรับผิดมาตรา 112 มีคอมเมนต์ถามพระปัญญาด้วยว่า ในเมื่อมีสถานะลี้ภัยขนาดนี้แล้วสึกออกจากพระจะดีกว่าหรือไม่ จะได้ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับศาสนาหรือห่มผ้าเหลืองให้ดูไม่ดีอีกต่อไป แครอทปัญญานี้เดิมเป็นพระสังกัดวัดหนึ่งแถวแถวบางละมุงชลบุรี แต่ฝักใฝ่มั่วสุมขบวนการ3นิ้ว ทั้งโพสต์จาบจ้วงสถาบัน ทั้งขึ้นเวทีปราศัยจนถูกขับออกจากวัด ถูกตำรวจออกหมายเรียกตัวไปรับทราบข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ 5-6 คดีและอื่นๆอีก หลังรับทราบข้อหาแล้วได้รับการช่วยเหลือให้บินออกนอกประเทศไปขอลี้ภัยอยู่เยอรมันในที่สุด ตามพระราชบัญญัติสงฆ์เมื่อถูกขับออกจากวัด ร่อนเร่ไม่มีสังกัดอยู่เป็นหลักแหล่ง ต้องพ้นสภาพพระแต่แครอทปัญญาอ้างด้านๆว่า สถานะภิกษุของอาตมานี่เป็นสถานภาพที่ได้มาตามพระธรรมวินัย สถานะพระมันเป็นสถานะตามกฎหมายในประเทศไทย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ขัดหรือแย้งกับพระธรรมวินัยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอาตมาก็ไม่เอามาใส่ใจในจุดๆนั้น ในเรื่องมันจะสิ้นสุดตามกฎหมายอะไรก็ช่าง เพราะว่าอาตมาก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทย ส่วนเรื่องศีล 227 ข้อ และวัตรปฏิบัติของความเป็นภิกษุล่ะ ในสภาพคนนอกกฎหมายตกคละคลักคลาวอยู่ในค่ายผู้ขอลี้ภัย ยังจะถือเป็นพระอยู่ได้หรือ แครอทปัญญาตอบกับ BBC ไทยว่า เรื่องศีลยอมรับว่าไม่สามารถถือศีลได้ครบทั้ง 227 ข้อ เพราะข้อห้ามบางอย่างเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้ในชีวิตจริง และบางเรื่องก็ไม่สอดคล้องกับบริบทในสังคมเยอรมนี อย่างเรื่องการจับเงิน เรื่องการสะสมเงิน เพราะว่าอาตมาไม่เปิดบัญชีก็ไม่สามารถที่จะได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐ การแต่งกายคล้ายฆราวาสในเมืองหนาวก็จำเป็นต้องสวมหมวก สวมผ้าพันคอ สวมกางเกง ส่วนการแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงนั้น ตามภาพถ่าย แครอทปัญญา คลุกคลีหญิงร่วมค่าย จับมือถือแขน ถ่ายรูปหมู่ดูมีความสุข แครอทปัญญาอ้างว่า จะอาบัติหรือไม่นั้นต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง คือต้องมีความกำหนัด มีความเสน่หา ไปจับต้องด้วยความใคร่ ลักษณะนี้มันถึงจะเข้าข่ายอาบัติ โดยเฉพาะในสังคมยุโรปที่มีการทักทายกันด้วยการจับมือและโอบกอด เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้เข้ากับผู้คนที่นั่นได้ สมัยนี้เรื่องสิทธิความเท่าเทียม เรื่องความเสมอภาค คนให้ความสำคัญมากกว่าที่จะบอกว่า เธอเป็นนักบวชแล้วไง เธอวิเศษกว่าฉันตรงไหน ทำไมฉันแตะตัวเธอไม่ได้ ในเมื่อยังอ้างตัวเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา แล้วด้านการฉันอาหารล่ะ ดำรงวิถีสมณะอย่างไร แครอทปัญญาบอกว่า อาหารที่ค่ายมีให้3มื้อ แต่ทุกวันไม่ต่างกันมาก มื้อเช้าจะมีขนมปังชีส แยม นม แตงกวา หรือมะเขือเทศ กลางวันก็จะเป็นอาหารร้อน ข้าวหรือโปเตโต้มันฝรั่ง หรือมักกะโรนี ก็จะมากับซอสประมาณ3ซอส เย็นก็จะเป็นขนมปัง ชีส มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน ครับ เอาคร่าวๆเท่านี้พอ อยากถามว่าอ่านแล้วหลับตาเห็นสภาพตามนั้นแล้ว ท่านลองตอบสิ ไอ้คนนี้มันยังเป็นพระอยู่ตรงไหน นอกจากเดียรถีโล้น ไม่ต่างเอาผ้าเหลืองคลุมเหี้ย ยัวเยียตามดงหมาเน่า ในความเห็นผม การหลบหนีไปลี้ภัยอยู่ต่างประเทศเป็นส่วนหนึ่ง แต่การปล่อยให้เดียรถีปัญญา อ้างเป็นพระไปเรื่อยๆแบบนั้น การนิ่งเฉยของมหาเถรสมาคม จะถูกทึกทักเป็นการยอมรับในภิกขุภาวะของเดียรถีปัญญาไปก็ได้ ยิ่งทุกวันนี้พระพุทธศาสนากำลังได้รับความเคารพศรัทธาในธรรมจากชาวโลกโดยเฉพาะสังคมตะวันตก แต่สภาพเดียรถีปัญญาในสภาพหนูในรูท่อน้ำคลำนอนในถังส้วม แล้วอ้างตัวว่าข้านี่แหละพระสงฆ์ผู้สอนธรรมชาวโลก มันจะเป็นภาพขัดแย้งเชิงลบกับพุทธศาสนาขนาดไหนคิดสิ ฉะนั้นผมเห็นว่าสำนักพุทธในฐานะเลขามหาเถรสมาคม ควรนำเรื่องนี้เข้าวาระประชุมมหาเถรเพื่อมีแถลงการเกี่ยวกับสถานะเดียรถีปัญญาออกมาเป็นหลักฐานทางการ จะยืนยันความเป็นพระหรือไม่ใช่พระ นั่นเพียงแอบอ้างก็ว่าไปให้ชัดเจน ที่ผมยกเรื่องนี้มาพูด ก็พูดในข้อสังเกตว่า ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรไทยอยู่ตรงไหน ก็ตรงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ถ้าสามอย่างนี้แตกออกจากกัน ขาดออกจากกัน อย่างใดอย่างหนึ่งวันไหน หมายถึงประเทศไทยแตกหรือขาดจากความเป็นราชอาณาจักรไทยอันหนึ่งอันเดียวกันวันนั้น ขณะนี้มีกลุ่มคน คณะบุคคล คณะการเมือง สมคบกับนอกชาติ พยายามทำให้ความเป็นราชอาณาจักรไทยแตกขาดออกจากกัน เพื่อแบ่งแยกและแบ่งกันครองดังประจักษ์อยู่ เห็นจะจะแล้วใช่ไหม ในปฏิบัติการล่มชาติล้มสถาบัน แล้วไม่ฉงนหรือว่าในการล่มชาติล้มสถาบันครั้งนี้ทำไมจึงมีขบวนการพระสงฆ์เข้ามาร่วมขบวนการด้วย ความจริงก็มีแทรกทุกครั้ง ทั้ง 14 ตุลา 6 ตุลา พฤษภาทมิฬ พฤษภา 53 แดงทักษิณเผาบ้านเผาเมือง แต่ที่ออกตัวแรงชัดแจ้งเอาจริงเอาจังก็ครั้งนี้แหละ นี่คือคำตอบชัดเจนในตัว ว่าทำไมจึงมีพระในม็อบสามนิ้วล่มชาติล้มสถาบัน เพราะมันต้องกัดเซาะโยกคลอนบ่อนทำลายทั้งชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ให้พังไปด้วยกัน แผนปฏิรูปแบบปฏิวัติ ชนิดขุดรากถอนโคน ซอยราชอาณาจักรไทยเป็นสาธารณรัฐแบ่งกันครอง แล้วสถาปนาระบบประธานาธิบดีแทนพระมหากษัตริย์ ใน control จักรวรรดิอำนาจยุโรปสหรัฐจึงจะสำเร็จตามแผนที่ร่วมกันทำอยู่ขณะนี้ ทำไมไอ้เดียรถีแครอทปัญญา ไปโผล่เป็นพระล้างส้วมอยู่ในค่ายอพยพที่เยอรมันได้ง่ายๆ ไม่สงสัยกันหรือ ก็แผนแก๊งฝรั่งวอลเปเปอร์ไอ้ตีนั่นแหละ มันจัดฉากส่งกันไป ไปทำไมนะหรือ ก็ไปให้คนระยำอย่างไอ้เดียรถีปัญญา ใช้ภาพหัวโล้นห่มเหลือง อ้างตัวเป็นพระสงฆ์ที่ชาวยุโรปกราบไหว้ แต่ต้องมาเป็นคนล้างส้วม กินสามมื้อ มั่วสุม ซ่องเสพหมู่หญิง ให้เป็นภาพยืนยันสู่การหยัน เพื่อคลายศรัทธาของหมู่ชนต่อพระพุทธศาสนา ไม่ต่างใช้ลูกให้ฆ่าพ่อแม่ตัวเอง ซึ่งเป็นแผนอุบาทชาติชั่วมาก แต่ที่อุบาทและชาติชั่วกว่า ก็คนไทยที่ยอมกำมีดเพื่อพวกมันนั่นแหละ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ ของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ